สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมสวนมะลินะคะ ที่จังหวัดพิจิตรเนาะวันนี้เราอยู่พร้อมกับเจ้าของสวนเลยค่ะ ที่นำโสมแดงชีวภาพของเรามาใช้กับดอกมะลินะคะ มารู้จักกับ พี่เขาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้มาเยี่ยมถึงสวนนะคะ ก็อยากจะมาสอบถามว่าที่ได้ใช้ควิก เนาะกับอะมิโนนะคะกับมะลินะคะ คุณหมีปลูกมะลิทั้งหมดเนี่ยค่ะเนื้อที่เท่าไหร่กี่ไร่คะ
8 ไร่ครับประมาณ8 ไร่ครับ
ประมาณ8 ไร่นะคะ
ครับ
แล้วหนที่แล้วเนาะที่บอกมาฉีดฝั่งโน้น
ครับ
นะคะ ครั้งก่อนนะที่เรามาเยี่ยมกัน
ใช่
เห็นว่าก่อนหน้านี้ได้เท่าไหร่นะคะ ฝั่งโน้นกี่ไร่
ฝั่งนู้นประมาณ2 ไร่ครับ
2 ไร่เนื้อที่ 2 ไร่
ครับ ก็ก่อนที่จะใช้อ่ะ ทำสูงสุดเลย2 ไร่ได้ประมาณ30 โล
30 โล
ครับ
ค่ะ
แต่พอใช้ปุ๊บผมได้50 โล
พอใช้ได้50 โลนะคะก่อนใช้ได้แค่30 เอง
ครับ เหลือ แล้วก็เก็บไม่เสร็จเหลืออีก10 ร่องไม่ได้เก็บครับ
ยังเหลือตั้ง10 ร่องค่ะ แสดงว่าก็ต้องเสียแรงเงินตรงนั้นไปด้วยใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้เก็บเพราะอะไรคะ
ก็คนเก็บมันน้อยแล้วก็
ไม่ทันเวลา
เก็บไม่ทันเวลา
เก็บไม่ทันนะคะแสดงว่ามันดกมากใช่ไหม
ครับ
ค่ะ ก็เนาะแล้วฝากอะไรถึงกับเกษตรกรเราหน่อยค่ะ ว่าชีวภาพช่วยเราได้ยังไงมั่ง ความประทับใจ กับโสมแดงเรา
ปลอดภัย ความประทับใจก็ปลอดภัย แล้วก็ มีผลผลิตตลอด ไม่เสียเงินซื้อหลายๆอย่าง
ประหยัดอะไรได้มั่ง
ใช่ถ้า ซื้อฮอร์โมนอย่างอื่นก็ต้องมีคืออย่างเดียว ตัวเดียวตอบโจทย์ได้
ตัวเดียวครบหมดทุกอย่างเลย
ครับ
ผมเท่าไหร่ยังไง
อันนี้1 ต่อ 1ครับ ผสม ใส่ถัง200 ลิตร ถังละ100ครับถังละ100
ค่ะ
ซีซีครับ
อ๋อน้ำ100 ลิตรนะคะ
นะ 200 ลิตรครับ
น้ำ200 ลิตร
ครับ ต่ออันนี้100 ซีซี
อันนี้เราก็ 200 ซีซี
ครับ
นะคะ100 ซีซี <laughs> เป็นชีวภาพนะคะ สุขภาพเราก็ไม่เสียด้วยเนาะคุณหมีเนาะโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณค่ะสำหรับข้อมูลสวัสดีค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
โสมแดงรู้จักไม่รู้
รู้จัก
ไม่รู้จัก
จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ใครรู้จักเรา